สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆนะ วันนี้เอารถกระบะหัวเดี่ยวสายลุยนะครับ เป็น Toyota Hilux REVO 4WD คันนี้เลยบอกเลยว่าของแต่งจุกๆหล่อๆกันเลยนะครับ เป็นของแต่งที่บอกเลยว่า 4WD ต้องมีทุกคันนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Hilux REVO 2.8 ตัว ENTRY นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ รถปี 2020 เลยครับพี่ๆ โคตรหล่อโคตรสวยแล้วก็สีเทาดำแบบนี้บอกเลยว่าดุดันมากๆนะครับ มาพร้อมชุดแต่งที่บอกเลยว่าจัดให้เต็มทางร้านเราใส่ให้ใหม่ทุกชิ้นนะครับพี่ๆนะ ส่วนรายละเอียดตัวรถเลขไมล์ราคาขึ้นให้แล้วที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตหรือเครดิตดีนะครับพี่ๆนะฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยผ่อนอะไรเลยมา หรือไม่มีเครดิตนั่นเองนะครับก็ใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 20,000 หมื่นกว่าบาทประมาณนั้นเองนะครับพี่ๆนะลองมาคุยกันก่อนขึ้นอยู่แล้วแต่อาชีพนะครับพี่ๆนะโอเค เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับหล่อมากๆ สวยมากๆ รถปีใหม่นะครับใหม่ก็ประมาณ 50,000 เองนะครับพี่ๆนะเริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนเลยจุดเด่นของรถตัวนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กลายเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจนะ ถ้าผมดูแบบนี้เหมือนกับลูกโม่นะแต่มันไม่ใช่ลูกโม่นะมันเป็นลูกโม่ยุคสมัยใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เป็นขอบ 16 นะครับ มาพร้อมพวกยางเดเซนตินะครับ ก็เป็นขอบ 16 ยางเดเซนติปี 2023 เป็นยางเบิกใหม่นะครับ ดอกหนาๆ ดอกดูขนยางยังอยู่เลยนะ ขนลุกเลยนะครับ โอเคนะครับพี่ๆนะ เป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ 4 เส้น 4 วงเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งคิ้วซุ้มล้อให้คิ้วซุ้มล้อขนาด 4.5 นิ้ว พร้อมหมุดหลอกสีเงินแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ บอกเลยว่าหล่อลงตัวจริงๆคันนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็มีบันไดข้างนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ขึ้นไปเหยียบดูได้นะครับ ผมน้ำหนักตัวเยอะผมขึ้นไปเหยียบขึ้นรถยังสบายๆเลยครับพี่ๆบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับโลโก้ Hilux นะครับ 2.8 ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนะครับนะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมวนให้ดูรอบคันเลยพี่ๆนะ นี่รอบคันเลยนะครับ กระบะทงกระบะท้ายไม่มีการถอดไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับพี่ๆนะ 100%นะครับคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็มีติดตั้งให้นะครับล้อแม็กก็เหมือนกันเป็นล้อใหม่นะครับยางใหม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ และด้านท้ายนะครับ นี่เลยอีกชิ้นหนึ่งเป็นกันชนท้ายนะครับพี่ๆนะนี่สวยๆหล่อๆเลยนะครับคันนี้มีกันชนท้ายมาให้นะครับ แล้วก็สวยนะมันทำมีที่เหยียบเป็นเขาเรียกว่าอะไรลายเหมือนตีนไก่นะ ประมาณนี้สวยมากๆนะครับ ฝาทงฝาท้ายแล้วก็นี่ครับแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะนี่นะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับรีโวหัวเดี่ยวถ้าพี่ๆกำลังมองหาอยู่ สามารถนะครับใส่ตู้ได้นะ หรือ พี่ๆจะใส่คอกเตี้ยคอกสูงได้หมดนะครับลองมาคุยกันนะครับพี่ๆนะถ้าพี่ๆสนใจจริงๆมาคุยกันได้เลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับสวยๆล้อแม็กแบบนี้เลย นะครับแล้วก็มาดูด้านในกันนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับด้านในนะครับกระจกก่อนเลย ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับทุกตำแหน่งนะมองข้างมองหลังนะครับหรือกระจกบานข้างตรงนี้ก็ปรับไฟฟ้าฟิล์มติดให้ใหม่ของลามิน่านะครับพี่ๆนะติดให้แล้วเรียบร้อยเลขไมล์ 53,000 โลอย่างที่เห็นเลยนะครับหน้าจอเป็นจอแบบเขาเรียกอะไรนะ LCD LED แล้วนะครับก็มีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Android Auto Apple CarPlay ได้แบบเชื่อมต่อแบบมีสายนะยังไม่เป็นไร้สายนะครับพี่ๆนะแอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับเย็นเจี๊ยบขับ2ขับ4ปรับได้ที่ตรงนี้เลยเกียร์6 speed นะครับ หล่อๆแรงๆสวยๆนะครับคันนี้เบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มียับยุยี่นะครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนี้ไม่ใช่ขาดนะ <laughs> เป็นรอยกระดาษเฉยๆนะครับพี่ๆนะนี่เลยสวยๆหล่อๆนะครับฝ้าเพดาน ไม่มีการเจิมนะไม่มีเลยนี่คือแบบเดิมๆเลยคันนี้สวยมากๆมือโหนทุกอย่างครบนะครับสภาพสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังมองหาหัวเดี่ยวขับ4มาเหอะครับที่ PATIPAT ออโต้ไม่ต้องรอรถนะครับพี่ๆนะรถพร้อมรับแล้วก็ยังไงอะเป็นอุปกรณ์ของแต่งเราจัดให้เต็มด้วยครับดูยางเนี่ย ติ๊กเกอร์ยางมึงลอกเองเพราะว่าขับในร้านนี่แหละครับขับถ่ายรูปบ้างถ่ายคลิปบ้างนะครับก็ประมาณนี้เลยนี่ครับผมให้ดูรอบคัน รถสวยรถใหม่นะครับพี่ๆนะคันนี้ราคาย่อมเยาด้วยนะครับราคาก็ขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากมาดูตัวจริงอยากมาทดลองขับนะครับมาได้ที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT ออโต้นะครับพี่ๆนะซื้อรถมือสองกับผมนะทดลองขับได้หมดโหมดขับ2ขับ4ใช้งานได้ตามปกติเลย ABS นะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับลองมาทดลองกันได้นะครับพี่ๆนะยินดีเลยนะครับยินดีให้พี่ๆมาทดลองติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ add ไลน์มาก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับพี่ๆนะคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับกระบะหัวเดี่ยวนะเราไม่ได้มีแค่รีโวคันนี้นะครับมีสีขาวมีแล้วก็มีอีซูดีแม็กมีแล้วนิสสันนาวาร่าก็มีนะครับสำหรับหัวเดี่ยวขับ4ลองมาเลือกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เป็นคันนี้นะครับคลิปหน้าเป็นคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ